ช่วงแอบส่องกองถ่าย วันนี้อากาศสดชื่นเป็นพิเศษทีมงานนักแสดงจากเรื่องแอบรักออนไลน์ ก็เลยยกกองมาถ่ายทำกันถึงที่ดาดฟ้าตึกแคทโดยฉากนี้ประกอบไปด้วยคู่จิ้นฟินเวอร์อย่างหมากคิมนั่นเองครับ และอีกหนึ่งสาวก็คือจิ๊บปกฉัตรที่จะมาสร้างความร้าวฉานให้ความรักของทั้งคู่ต้องเผชิญกับอุปสรรค ในเรื่องเนี่ยสาวจิ๊บรับบทเป็นแฟนเก่าของหนุ่มหมากที่ต้องมาขอคืนดี ทั้งขอร้องร้องไห้ทั้งล้มที่น่าสงสารที่สุดก็คือ สาวจิ๊บเนี่ยเพิ่งขาแพลงมา ก็เลยทำให้เจ็บหนักเข้าไปใหญ่
เจ็บมากเลยค่ะ <laughs> ไม่จริงๆแล้วมันล้มมาอยู่แล้ว เจ็บมาอยู่แล้ว เนียนเลยครั้งนี้โอ๊ย <laughs> ล้มจริงล้มจริงล้มจริงแต่ว่า คือล้มจริงในชีวิตจริง แต่ในละครเนี่ยไม่ได้ล้มจริง แต่เจ็บจริงยังเจ็บอยู่ค่ะ
โถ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 น่าสงสารจริงๆ แต่ถึงแม้จะเจ็บหนักขนาดไหนสาวจิ๊บเนี่ยก็ยังสู้ต่อไป พอถ่ายจริงๆเนี่ยก็เจ็บอีก โอ้ยหมากช่วยพยุงจิ๊บหน่อย และในที่สุดเนี่ยความพยายามของสาวจิ๊บที่พยายามง้อหมากก็ต้องจบลง เพราะนางเอกตัวจริงอย่างคิมเนี่ยเข้ามาแสดงความเป็นเจ้าของ แม่คิมหึงจริงหรือการแสดงจะเนี่ยเล่นเสมือนเชีย
ก็เป็นฉากที่นี่เข้ามาแบบมาง้อมาอยากให้คืนดีด้วยมาเป็นเพื่อนกันแต่จริง ๆ แล้วในความเป็นจริงโลกของผู้ชายครับผมก็ไม่อยากเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าหรอกใช่ไหม
อืม
ไม่มีทาง
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ไม่ใช่ผู้ชายทุกคนหรอกมั้ง
โอ้ยโอ้ย
ข้ามเรื่องนี้ไปข้ามเรื่องนี้ไปข้ามเรื่องนี้ไป
ยังไงก็ฝากติดตามละครด้วยแล้วกันนะคะ แอบรักออนไลน์ค่ะ
ครับผม ไปละ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยไปเปลี่ยนชุด